ตัวทำอะไรครับ
ไม่บอก
ตัวเล่นอะไรเนี่ย เอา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 
ความว่าง จิตที่ว่างคือจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีอะไรมาเกี่ยวยึดได้ ไม่มีที่อยู่ให้กิเลสได้อาศัย
เดี๋ยวล้มนะสัว หนูเล่นอะไรเนี่ยลูก
เมื่อปราศจากความยึดมั่นถือมั่น
มันเวียนหัวครับ
ไม่มีตัวตน ไม่มีเขา ไม่มีเขา อวิชชา ตัณหา อุปาทาน ก็จะมลายหายสิ้นไป
มึนหัวไหมล่ะ
ใช่
มึนไหมล่ะอ่ามึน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 
หลวงลุงเคยบอกไว้ ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก
เฮ้ย
แต่พวกเราทุกคนต้องไปให้ถึง พวกแกพูดบ้าอะไรกัน
ตัวเดี๋ยวล้มครับ
เดี๋ยวบอกว่าเจ็บ เดี๋ยวบอกว่าเจ็บ
อ่ะ
ฉันทำไม่ได้
อ่ะ
คือพี่กำลังจะตายฉันทำสิ่งที่ว่าไม่ได้
ตัวใดอ่ะ อันหนึ่ง
ยาก
หนึ่งกันนะแค่
แม่